เป็นพยาน เพื่อว่าเป็นการยืนยันว่าเฮาเริ่มต้นการทำบุญ บุญคือความสงบ ใจสงบมันถึงเป็นบุญเด้ คันใจเดือดร้อนวุ่นวีวุ่นวาย เพิ่นเอิ้นบาปหรือว่าความทุกข์ ทุกข์หรือสุขอยู่กับเจตนา เออ อยู่กับใจตั้งที่กล่าวมา จากนี้ก็ตั้งใจตั้งที่จังกล่าวมาเพื่อเป็นการรับศีลเบื้องต้นแสดงออกถึงเจตนาดีอันเป็นบุญอันเป็นกุศลเพื่อส่งเสริมทางด้านภายในคือจิตใจให้คิดดีทำดีเฮาเป็น ญาติเป็นโยมเอาพระพุทธเอาพระธรรมเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งพุทโธเมธัมโมเมสังโฆเมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้านั่น มองพุ่นเด้มองเพิง บ่ได้ว่าเพิงแนวอื่นเด้เพิงข้างนอกเพิง สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆข้างนอกหมายถึงนอกกายนะจึงยกตัวอย่างเขาของเงินทองให้หน้าสาโทเป็นมันเพิงบ่ได้ เพิงได้ที่สุดก็คือบาปกับบุญ อยู่ในใจเฮาแต่ละท่านแต่ละคนขออนุโมทนาที่เฮาคิดดีทำดียกตัวอย่างอย่างเมื่อนี้ให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนญาติโยมทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ ตลอดตลอดไปดังความเฮาเจตนาทุกท่านทุกคนเอาจากนี้ก็รับพรเด้อจากนี้ไปก็ตั้ง โดยเฉพาะตั้งใจ การตั้งใจก็คือความนิ่ง ใจนิ่ง กายก็นิ่งนำ บ่บอกบอกแบกแบกหมายถึงใจ ใจคือผู้รู้ ยกตัวอย่างจังรู้ว่ามือนี้ เฮามาทำบุญ นั่นใจเด้เป็นผู้รับรู้ ใจคือตัวเริ่มต้น ใจคือตัวเจตนา จะเป็นบุญ หรือบ่เป็นบุญ อยู่กับเจตนาคือการตั้งใจ นั่น มาจากความคิดคือจิตใจก่อน คือจังกล่าวมา เสาร์นี้วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันอุดมมงคล ที่หมู่เฮาตลอดทั้งญาติ ผู้รู้ ใกล้ชิดกันญาติพี่น้อง ร่วมเจตนาคือการตั้งใจดังที่กล่าวมา เอ่อมาทำบุญ เปิดบ้านเปิดอาคาร เพื่อเป็นสิริมงคล ต่อจิตใจ ตลอดถึงสถานที่ ยิ่งกว่านั้นเฮาก็ได้กล่าวอัญเชิญ เทวบุตรเทวดา ร่วมกันเป็นสักขี ผู้บ่ได้ยกถวายพระเจ้าพระสงฆ์ ยกจิตยกใจยกมือน้อมเอาบุญนำกัน บุญคือความสำบายใจจึงกล่าวมาเด้ อ่า รับให้พร อ้าวจากนี้ก็ ตั้งใจรับพรเด้อ รับพรแล้วก็รับน้ำพุทธมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจ เพื่อเป็นบุญส่งเสริม ให้จิตใจอยู่ดีคิดดีทำดี คิดดีทำดีก็ดีเท่าละคนเฮา คิดบ่ดีทำบ่ดีเจตนาบ่ดีก็เป็นทุกข์ ทุกข์คนเอิ้นบาป ขันใจบ่สงบ ขันใจบ่สงบมีแต่ความทุกข์เด้ สังเกตบ่ เมื่อเฮาเจ้าข่อยนั่งอยู่นำกัน แต่ละมื้อแต่ละวันคิดผู้ใดว่าคิดอิหยังแน่เอาเดี๋ยวสังเกตเบิ่งเจ้าของบ่ โอ้ยบ่ได้เบิ่งล่ะ แต่ละมื้อแต่ละวัน ดึกนั่นคิดนั่นคิดนี่คิดร้อยแปดร้อยเรื่อง คนเฮาทุกข์หรือสุข ฟังดีๆเด้อทุกข์หรือสุข อยู่กับเจตนา ทุกข์หรือสุขอยู่กับความคิดเฮาหั่นแหมเว้าง่ายๆยังเข้าใจ อืม กูคิดหยังนอคันคิดดีก็เป็นก็เป็นสุขเห็นตัวคันคิดบ่ดี ความคิดก็มาเจตนาเฮาหั่นล่ะจากใจเฮาหั่นล่ะ คันคิดบ่ดีก็เป็นทุกข์ทุกข์เพิ่นเอิ้นบาปนั่น สำนั้นหนึ่งเด้ คนเฮาสิมีความสุขความเจริญได้ กันประพฤติปฏิบัติเนี่ยเด้กายกายคือร่างกายเฮาเนี่ยแหม วาจาก็คือความเว้าเฮานี่ ใจตัวนี้ล่ะตัวสำคัญ กายวาจาใจนั่นออกมาสามอย่าง คันผู้ใดเฮ็ด ประพฤติปฏิบัติพร้อมดีแล้วว่าดีพร้อมก็มีความสุขคันผู้ใดดีพร้อม ทางบ่ดีก็มีความทุกข์เพิ่นเอิ้นบาปซ้ำนั้นหนึ่งเด้ จังใดก็ขออนุโมทนายกตัวอย่างจังมื้อนี้เมื่อเฮาทุกผู้ทุกคนเนี่ยมาแสดง